ครับ
สวัสดีครับผมรักพลรองเดชเพชรสีทองครับ
ไฟเนี่ยซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เดชเพชรสีทอง
ก็อยู่ที่ปทุมนี่เนาะและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมเราบ้างครับ
มีพวกพี่ๆในค่ายครับ
พวกอืมพวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบหกสิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่เก้า
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับอิคคิวซังเนาะเคยต่อยกันไหม กี่ครั้งแล้ว
อันนี้รอบที่สาม
อ๋อรอบที่สามเลยทั้งสองสองครั้งที่เจอกันมาเนี่ยเป็นไงบ้าง
เบียดชนะมา
ทั้งสองครั้งเลยปะอืมต่อยกันอยู่เวทประมาณประมาณเท่าไหร่
ร้อยสอง
อืมวันนี้มาต่อยร้อยสองเหมือนเดิมวันนี้เจอกันไฟที่สาม แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
เข่า
แล้ววันนี้มาเจอไฟที่สามนี่เราวางเกมวางแผนไงดี
ไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปเนาะแล้วเดี๋ยวมีอะไรค่อยแก้ไขทุกบนเวทีและล่าสุดเราต่อยไหนมา
ที่นี่
ที่สถานการณ์นี้นะวันนั้นต่อยกับ
บางคารา
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะมา
ชนะเหมือนกันเนาะวันนั้นต่อยเวทร้อย
เออต่อยสี่สามจุดเจ็ด
อืมแต่วันนี้มาต่อยเวทร้อยสองเนาะเมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
พอดี
มาพอดีเลยมาผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟต์นี้แม่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็เป็นนะ
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้ก็พร้อมเอาชนะย้ำชัยนะของเหมือนเดิม ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
โลสองโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ห้าสิบหกสิบ
เราคนจังหวัด
จังหวัดเลย
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจนะเต็มที่แน่นอน
วันนี้ อ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดีนะขอบคุณครับไป
ครับผมผมอิคิซังสอสาชีพหรือว่าอิคิซังลูกพ่อกรรมการครับ
อ่าไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ตอนนี้ซ้อมมา สามอาทิตย์ได้ครับตั้งแต่ต่อยเสร็จวันที่สามสิบ
ก็ซ้อมอยู่ที่ ก็ซ้อมต่อเลย
ครับก็พักพักร่างกายสองสามวันก็ซ้อมต่อเพราะไม่ได้เจ็บไปมากครับ
อ่าก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ลูกเจ้าพ่อกรรมการครับ
ก็อยู่ที่จังหวัด
สระบุรีครับ
อยู่ที่เดิมเราเนาะ
ใช่ครับ
และอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมเรามั่ง
ก็มีพี่ประศักดิ์เบอร์หนึ่งแล้วก็ พวกเพื่อนในค่าย
อ่าพวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
สิบหกเอ้ยสิบเจ็ดสิบเจ็ด
เราสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยหกสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบโล
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือมือเข่า
แล้ววันนี้เราเลยต้องมาเจอรักผู้หลวงนะ
ครับ
เคยเจอมาสองครั้งไปคิดว่าไปแพ้เขาลูกไหนทั้งสองครั้งเลย
ถ้าผมดูครับ
ไม่แพ้
ไม่ครับมันไม่แพ้ครับ
อืมแต่เขาให้
แบบไปแล้วก็ขาดใจครับมันไม่แพ้
อืมอันนี้เลยเป็นไฟต์ที่สาม
ครับ
มาเจอไฟต์ที่สามเลย
ครับ
แล้ววันนี้เรา
ขอตัดสินไปท้ายแล้ว
อ่ามาวางเกมวางแผนยังไงวันนี้
ก็รอลูกพี่สั่งทีว่าจะเขาจะให้ทำยังไงยังไง
เขาเป็นมวยสไตล์เลย
เป็นมวยซ้ายครับมวยซ้ายจัดครับ
วันนี้เราต้องเก็บอาวุธซ้ายให้อยู่นะ
ใช่
แล้วก็ไปตามสไตล์เลย
ครับ
และล่าสุดเราต่อยที่ไหนมา
ล่าสุดต่อยที่ลพบุรีครับ
อ่าวันนั้นต่อย
ต่อยกับแม่แหลม
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ชนะน็อกไม้แหลมยกสาม
ชนะ
สอบน็อก
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ตอนนั้นปล่อยเวทขึ้นไปต่อยร้อยสี่
อ๋อวันนี้ต่อยร้อยสอง
ครับ
เมื่อกี้ลองเหยียบตาชั่งแล้วเป็นไง
ก็พอดีครับ
พอดีเลย
ร้อยสองพอดี
ผ่านเรียบร้อย
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยนะ
สมบูรณ์แข็งแรง
ก็จะเป็นเอาไปแบบว่าส่งท้ายปีใหม่เลยครับ
อ่าแล้วคือ
ซ้อมเต็มที่เลยครับ
จะมาหวังเอาคืนด้วยเลย
ครับ
ทบต้นทบดอกว่างั้นเถอะ
ครับผม
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโล
อันนี้คุมมา สามสี่โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ก็เยอะอยู่ครับประมาณ
หลัก
เกือบเกือบร้อยครับ
เราคนจังหวัด
เป็นตรงจังหวัดสระบุรีครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวสระบุรีแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนที่ตามผมนะครับก็ฝากกำลังใจให้ผมเย็นนี้ครับ
เต็มที่นะ
แก้มือรู้เรื่องแน่นอนครับ
อ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดี
มันแน่นอนครับ
โอเคขอบคุณครับ